วันนี้นายอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยเป็นคนให้สัมภาษณ์ วันนี้ไม่ได้เข้าร่วมประชุมนะช่วงเย็นติดภารกิจแต่จะมีเลขาธิการพรรคคุณชัยชนกและคุณภราดร นะ ก็จะเข้าไปพูดคุยในฐานะตัวแทนของพรรคภูมิใจไทย นะแล้วนักข่าวก็ถามตอนท้ายฮะนะจะเสนอชื่อคุณภราดรเนี่ย นะเป็นรองประธานด้วยหรือไม่นะเดี๋ยวเราไปฟังคำตอบตอนท้ายนะ
วันนี้ก็คือให้เลขาแจ้งกับพี่อ้วนเลยใช่ไหมคะว่าเราจะเสนอคุณภราดรนะคะ
วันนี้ไม่พูด เรื่องการเมืองสิเวลาเป็นวันมงคลเราต้องไม่พูดเรื่องการเมืองเนาะ
ค่ะ ไม่แต่ว่าวันนี้เราก็จะแจ้งในพรรคร่วมเลยใช่ไหมคะว่าเราจะเป็นภราดรนะคะ ก็คือชัดเจน
อ๋อวันนี้ไม่เกี่ยวครับวันนี้เห็นว่าเป็นประชุมเรื่องพรบอะไรทั้งอย่าง
เห็นบอกว่าจะคุยเรื่องนี้ด้วย
ไม่มี
แต่ว่าของพรรคก็ชัดเจนแล้ว
อันนั้นเป็นเรื่องของสภาไม่ใช่เรื่องของรัฐบาล
ใช่แต่ว่า
เรื่องของรองประธานสภาก็เป็นเรื่องที่สภาไม่เกี่ยวข้องกับรัฐบาลนะครับ
ก็ยืนยันเป็นเรื่องของกฎหมาย Entertainment Complex ไม่เกี่ยวกับเรื่องการปรับครม.ไม่เกี่ยวเรื่องการเมืองอันนี้หัวหน้าพรรคภูมิใจไทยยืนยันแต่ว่าคนที่จะถูกเสนอก็คือรองประธานสภาคนที่หนึ่ง เรื่องนี้ในพรรคคุยกันแล้วและเสนอชื่อนายภราดร
ค่ะ
นะก็จะเป็นรองประธานที่น่าจะอายุน้อย นะอายุน้อยที่สุดหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ
ก็เป็นคนรุ่นใหม่นะคะ
ก็น่าสนใจฮะว่าขึ้นไปทำหน้าที่เนี่ย จะทำหน้าที่ได้ดีแค่ไหน
ค่ะ
นะ